สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้อาจารย์สุภาจะนำเสนอกิจกรรมเกี่ยวกับการเย็บกันนะคะ แต่วันนี้เราจะลองเย็บกระดาษกันดูก่อนนะคะ แล้วก็จะมีจุดให้นะคะ ให้เด็กๆลองหัดเย็บตามรอยจุดของมันนะคะ เข็มของอาจารย์สุภาไม่แหลมนะคะ มันทู่ค่ะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เราก็จะมีการทำอย่างช้าๆนะคะ เด็กๆเราลองมาเย็บกันดูค่ะ ค่ะเด็กๆดูนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษนะคะอาจารย์สุภาก็จะจุดเอาไว้นะคะ เป็นรอยจุดนะคะ เอาไว้เลย แล้วเราก็จะมีอะไรคะ มีเข็มนะคะ มีด้ายค่ะ มีหมอนสำหรับปักเข็มไว้ ถ้าตอนที่เราทำแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเราก็ปักเอาไว้เข็มเราจะได้ไม่หายนะคะ มีด้ายที่ถ้าไม่พอเราก็จะใช้ได้ มีกรรไกรสำหรับตัดด้ายค่ะ มาลองกันเลยนะคะ ด้ายอันนี้เราทำไมคะ เราสนเข้าไปในเข็ม เข็มนี่รูใหญ่ค่ะ ไม่เป็นไร เราสนได้ง่ายเลย ขั้นแรกเราจะต้องมัดปมของมันก่อนนะคะ เรามัดปมไว้เลย มัดปมทำไมคะ เพื่อที่จะไม่ให้ด้ายมันหลุดออกมาจากกระดาษนะคะ เรามาลองเย็บกันเลยนะคะ เรามีรูเล็กๆ เห็นไหมคะ เนี่ยมีจุดไว้ อาจารย์สุภาก็จิ้มเข็มเป็นรูเอาไว้ เราจะได้จิ้มได้ง่ายขึ้นนะคะ เราเริ่มเลยจากจุดที่หนึ่ง เราต้องเริ่มจากข้างหลังมาก่อนนะคะ เราจิ้มมาจากข้างหลังก็ได้ เราดูได้พลิกกระดาษได้ค่ะ แล้วเราก็จับกระดาษไว้นะคะ เราค่อยๆดึงขึ้นมา เราอย่าดึงแรง เดี๋ยวกระดาษมันขาด เห็นไหมคะ แล้วเราก็จิ้มรูต่อไปนะคะ ดึงค่ะ เห็นไหมคะ เราสามารถเย็บเข้าไปในรูได้หนึ่งห่วงแล้ว เราก็ดูรูต่อไปนะคะ อ้าว เราดึงขึ้นมาค่ะ เด็กต้องดึงออกไปนอกตัวนะคะ อย่าดึงเข้ามาหาตัวเรา เพราะว่าเข็มมันอาจจะจิ้มที่มือหรือที่หน้าได้นะคะ แล้วเราก็หารูต่อไปเลย เอาเข็มสอดเข้าไป เห็นไหมคะ มันมาโผล่ด้านหลังแล้ว สอดด้านหลัง แล้วเราก็ทำไมคะ พลิกกระดาษกลับมา แล้วเราก็ดึงได้ค่ะ เราอย่าเอาด้ายยาวมากนะคะ เดี๋ยวด้ายมันจะเป็นปมค่ะ นี่ด้านหลังเราก็สามารถมองเห็นเลยรอยที่เราเย็บนะคะ เราก็จิ้มไปด้านหน้านะคะ พลิกกลับมาด้านหน้า แล้วเราก็ทำไมคะ ดึงได้ค่ะ อ้าว ดูสิคะ มันจะมีช่วงเว้นระยะที่สวยงามเลย ถ้าเราจุดเอาไว้นะคะ ไว้ด้านหลังอีก อ้าว ดึงออกมาค่ะ เห็นไหม มันจะเป็นปมเรื่อยเลย แล้วเราก็ทิ่มจากด้านหลังนะคะ สอดเข้าไป ทะลุเข้าไปด้านหน้า เราใช้นิ้วจับไว้หน่อยหนึ่งแล้วเราก็ดึงขึ้นมาค่ะ อันนี้กิจกรรมนี้ทำให้เด็กได้พัฒนา อะไรคะสมาธิของเด็ก เด็กมีสมาธิดีขึ้น มีจิตใจจดจ่อในการทำงานนะคะ มีการพัฒนากล้ามเนื้อมือและสายตานะคะ เราก็จิ้มเข้าไปในรูนี้อีก เห็นไหมคะ มันโผล่มาด้านหลัง เราก็ดึงขึ้นมา เราด้านหลังเราจิ้มเข้าไปด้านหน้านะคะ พลิกกระดาษกลับมาแล้วเราก็ดึง ดูสิคะ นักเรียนดูเข็มอาจารย์สุภานะคะ มันทู่ค่ะ นะคะสำหรับใส่ไหมพรม เพราะฉะนั้นเข็มมันจะไม่แหลม เราก็ดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ จิ้มไปอีกรูนึงแล้ว ด้านหน้าค่ะ พลิกกลับมา ค่อยๆดึงค่ะ กระดาษจะได้ไม่ขาดนะคะ ถึงมุมสุดท้ายแล้ว พลิกมา เหลืออีกแค่สองจุดเอง เห็นไหมคะ พลิกกลับมา เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับมาเลย ถ้าได้มันติดกันอย่างนี้เห็นไหมคะ ได้มันสั้นแล้ว เราก็สามารถที่จะดึงเข็มไปนิดนึงนะคะ ดึงเข็มไปทางนี้นะคะ ให้ได้มันยาวขึ้น เราก็จิ้มเข้าไป เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำไมคะ มัดปมของมันเห็นไหมคะ เราเอาได้ ทำเป็นวงกลมเห็นไหมคะ แล้วเอาเข็มสอดเข้าไปในวงกลม แล้วเราดึง ใช้นิ้วชี้กดนะคะ แล้วเราใช้มือขวาดึงขึ้นมา เป็นปมนี่แหละค่ะ เด็กเห็นปมไหมคะ ถ้ามันเป็นปมอย่างนี้ได้มันก็จะไม่หลุดไป เราก็ใช้กรรไกรตัด เรียบร้อยค่ะ นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ใช้อะไรคะ เข็มจิ้มไว้ในหมอนของเรา เข็มเราจะได้ไม่หายนะคะ ดูสิคะ อาจารย์สุภาสามารถเย็บได้แล้วค่ะ สวยงามมากเลย เด็กลองไปเย็บดูนะคะ เป็นการฝึกสมาธิของเราพัฒนากล้ามเนื้อมือและสายตาด้วยนะคะ รู้จักดูแลความปลอดภัยของตัวเอง ไปลองเย็บดูค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กได้พึ่งพาตนเองได้นะคะ มีสมาธิในการทำงาน รู้จักระวังความปลอดภัยของตัวเองนะคะ มีการพัฒนากล้ามเนื้อมือกับสายตาให้ประสานสัมพันธ์กันนะคะ ในการจับเข็มนะคะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในจุดในรูของเรานะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา เด็กๆก็ได้ทำนะคะด้วย ความตั้งใจของเด็กๆ มีสมาธิเด็กๆก็สามารถทำงานต่อไปได้นะคะ ถ้าเราเย็บกิจกรรมนี้ได้แล้วอีกหน่อยเราก็ทำการฝีมือของเราได้อีกค่ะ มาลองทำกันเลย